ที่ฟิลิปปินส์มีเหตุประท้วงเพราะว่าประชาชนไม่พอใจผลการเลือกตั้งค่ะ ตำรวจปราบจลาจลฟิลิปปินส์ตั้งแนวรักษาความปลอดภัยหลังจากกลุ่มผู้ประท้วงหลายร้อยคนเดินขบวนไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในกรุงมะนิลา เพื่อเรียกร้องให้กกต.ชี้แจงเกี่ยวกับความผิดปกติในการเลือกตั้งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ขณะที่แกนนำการประท้วงกล่าวโจมตีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์หรือบองบองทายาทอดีตผู้นำเผด็จการเฟอร์ดินานด์มาโกสและว่าที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ว่าคะแนน สามสิบเอ็ด ล้านเสียงที่บองบองได้รับไม่สามารถลบล้างอาชญากรรมในยุคมืดช่วงการประกาศใช้กฎอัยการศึกสมัยมาโกสผู้พ่อได้ นอกจากนี้ระบุด้วยว่าผลการเลือกตั้งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของระบบการเมืองและสถาบันการเมืองในฟิลิปปินส์ซึ่งปล่อยให้มีการเผยแพร่ข้อมูลแบบผิดๆและปล่อยให้เกิดความผิดปกติในระหว่างการหาเสียงรวมทั้งช่วงเลือกตั้งได้การประท้วงเกิดขึ้นหลังจากบองบองชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายและเตรียมก้าวขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ คู่กับซาร่าดูเตอร์เต้บุตรสาวของผู้นำคนปัจจุบันที่ได้รับชัยชนะในศึกเลือกตั้งรองประธานาธิบดี